หลังนี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูที่อยู่ในโทรศัพท์ก่อน เหลือหลังนี้หลังเดียวแล้วมั้งที่ถูกสุดในย่านนี้แล้วอะ อืม เดี๋ยวโทรถามเบอร์นี้ดีกว่า ว่ากุญแจอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ฝนมันตกก็เลยมาค่ำผิดเวลานัดไปตั้งสองชั่วโมง สวัสดีค่ะ ฝนมันตกอะค่ะ เสียงมันไม่ค่อยชัดเออมาถึงบ้านแล้วนะคะ ขอโทษที่มาผิดเวลาค่ะ บ้านหลังนี้มีกุญแจเข้าไปดูไหมคะ ฮะ ไม่ได้ล็อกเข้าไปได้เลยเหรอคะ อ๋ออ๋อค่ะ อ่าราคาพันเดียวแน่นะคะ โอ้โห พันหนึ่งแล้วก็มีที่ดินอีกหนึ่งงานให้ใช้สอยได้ฟรีเหรอคะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวนี้เลยค่ะ อืม มีหน้าล่ะให้เช่าพันหนึ่ง ขนาดประตูยังพังเลยอ่ะ โอ้เงินเก็บเรายิ่งมีเหลือติดตัวแค่ไม่กี่บาท โอ้โห เก่ามากเลยอ่ะ โอ้ยมดก็เยอะ โอ้ย บ้านไม่ได้ทำความสะอาดมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ชินดีจะรับได้ไหมเนี่ย เคยอยู่บ้านราคาเป็นสิบสิบล้าน แล้วต้องมาอยู่ห้องเช่ารูหนูแบบนี้ โอ้ย ตอนนี้ก็ฝากชินดีเอาไว้กับเพื่อนด้วยอ่ะ โอ้โห อะไรบ้างเนี่ย โอ้ย ชีวิตรันทดจริงๆเลย เพราะนางพี่ฝาแฝดใจร้ายคนนั้นเลย ที่ทำให้เราเป็นแบบนี้เนี่ย คอยดูนะ สักวันฉันจะต้องรวยกว่ามันให้ได้เลยคอยดู แต่ก่อนอื่นเนี่ย รีบไปบอกชินดีก่อนดีกว่าว่าหาบ้านเช่าได้ละ ทำความสะอาดยกใหญ่ขนาดหนักแล้วเนี่ย จะมีงูเงี้ยวเคี้ยวขอปะเนี่ย
แม่คะ แม่
จ้าอะไรลูก
เราไม่ได้ทำงานที่บริษัทแล้วเราจะทำงานอะไรล่ะคะ
แม่คุยกับเจ้าของห้องพักเขาไว้แล้วลูก เขาบอกว่า ป้าเนียงเนี่ยข้างๆบ้านเนี่ยแกปลูกเห็ด แม่ว่าจะไปรับเห็ดแกมาเนี่ยตื่นตีสี่เนี่ยแม่จะไปรับเห็ดเขา เราเอามานึ่ง แล้วก็เอาไปขาย พอเก็บเงินได้สักก้อนนึงเนี่ย แม่จะไปซื้อเชื้อเห็ดมาเพาะเห็ดเองลูก จะได้ไปขายที่ตลาดนะ โอ๊ยไปแยกย้ายกันไปนอนเถอะลูก พรุ่งนี้แม่ต้องตื่นตีสี่ ไหวนะ เราต้องสู้ แม่ว่าถ้าเราขยันและอดทนน่ะ เดี๋ยวเราก็กลับมารวยอีก ไอ้พวกที่โกงเงินเราไปอ่ะ สักวันน่ะ มันจะต้องกลับมาจนยิ่งกว่าเรา แม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ไป ช่างมันเถอะลูก เงินทองไม่ตายก็หาใหม่ได้ ไป เก็บของไปนอนกัน ชินบีมาช่วยแม่ล้างเห็ดแล้วลูกเราจะได้ทำแหนมเห็ดไปขายนี่แม่ไปรับเห็ดมาจากป้าข้างบ้านนะเห็ดดอกสวยๆทั้งนั้นเลยต่อไปถ้าเราปลูกเห็ดเองได้เราก็ไม่ต้องซื้อเขาแล้วลูกเอาไปขายที่ตลาดเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งเดี๋ยวแม่จะทำฟาร์มเพาะเห็ดนะมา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 ช่วยแม่แล้ว
แม่คะเอารากเห็ดออกหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเนี่ยแม่จะให้ดูนะเห็ดเนี่ยเวลาที่เราเก็บมานะคะ มันจะมีตรงเนี้ยเห็นไหมรากมันเนี่ยยังมีอะไรติดสกปรกสกปรกออกแล้วก็ไม่อร่อยด้วยเราก็ตัดออกนะคะตัดออกให้สะอาดแล้วก็เอาไปล้าง
แม่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วแม่ก็จะเอาไปนึ่งลูกแล้วเราก็จะทำแหนมเห็ดไปขายให้ลูกค้านะจ๊ะ พี่สนก็ช่วยทำด้วยนะลูกนะโอเคเก็บมาเลยจ้า เดี๋ยวเรามาช่วยกันลงมือทำนะ เห็ดจ้าเห็ดจ้าแหนมเห็ดนึ่งเห็ดร้อนๆนะจ๊ะนึ่งใหม่ๆเลยจ้ากิโลละเก้าสิบบาทนะจ๊ะ เห็ดนึ่งจ้าเห็ดนึ่ง อู้ นี่ขายจนมืดแล้วเหรอเนี่ย ฝนกำลังจะตกด้วย โอ้ยพอดีเลยมีบ้านหลังนั้นไปหลบฝนชายหลังคาของเขาดีกว่า โอ้ ชินบีจะเป็นยังไงบ้างนะเนี่ยไม่รู้ขายเห็ดไปถึงไหนแล้วนัดกันไว้ว่าให้เจอกันที่หน้าปากซอย ตอนนี้น่าจะหกโมงเย็นแล้วนะเนี่ย ฝนก็ไม่หยุดตกสักทีเนี่ยโอ้ย ตากฝนไปแล้วกันเผื่อชินบีมารอเนี่ย โอ๊ย อะไรวะเนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัว มีเงินอยู่สี่สิบบาทโอ๊ยไม่น่าไปเล่นไพ่เลยอ่ะดูสิพี่ภพนะพี่ภพชวนเข้าบ่อนอีกแล้วชวนเข้าบ่อนทีไรหมดทุกทีตอนแรกเงินในกระเป๋ามีอยู่สามแสน สามแสนเหลืออยู่สี่สิบบาทโอ้ย แย่จังเลย ไม่ได้ละ เราเสียไปตั้งสองแสนกว่าบาท เราอ่ะจะต้องเอาคืนเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราจะไปเล่นอีกถ้าเราไปเล่นไพ่พรุ่งนี้มันต้องได้แน่จากที่เสียสองแสนเราจะต้องได้กลับมาห้าแสนล้านหนึ่งแล้วเราก็จะกลับมารวย สี่สิบบาทโอ้ย